อีกประมาณสิบกว่ามื้อเนาะเราก็สิได้กินพร้อมกันแล้วจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆอาต้อยมักกินยอดขนาดนี้เด้อจ้ะมื้อนี้อาต้อยบ่เก็บดอกจากกระเทียมปลา เพื่อนๆจ้าหลายๆเจ๊สี
Hm?
เก็บตูเมียนี้
Was macht?
Wenn du mit wenn du mit essen musst du essen.
So, ist das das, was du da gesucht hast?
<laughs> Ja, ja.
So.
บอกลูกจะไปกินน้ำกันก็ต้องซอยเก็บ <laughs> เก็บ
Das ist Knoblauchskraut.
Was, wie, wie, wie viel soll ich davon dann abpflücken?
เอาต่อยเด็ดอันหน่อยๆ
So?
Ja, ja, genau. Oben. Ja.
Ja, oben den Teil irgendwie.
Oben besser gehen.
Okay.
Ja.
Oh, war zwei Fliegen gepaart.
อืม
Und es war zwei so eklige Fliegen gepaart.
Fliegen.
Zwei Stück.
มื้อนี้เอาต่อยมาเก็บไปดองจ้ะอันแฟนลูกชายผู้น้อยเพิ่นเพิ่นมักกินเพื่อนๆ ผักเสียนนี่ยอดขนาดนี้ล่ะที่อาต้อยกำลังต้องการเลยจ้ะ ทั้งดงเลยจ้ะพูน พูนยาวไปพูนอีกจ้ะ อันนี้เป็นดงผักเสียนจ้ะ นี่เลยจ้ะโอ้ย ยอดขนาดนี้ล่ะจ้ะที่อาต้อยกำลังกำลังต้องการเลยจ้ะ งามงาม อาต้อยกดเป็นอันเอาไว้เฮ็ดเป็นรูปทับเมนเพิ่นเนาะ ลูกชายผู้น้อยก็ซอยเก็บจ้ะ กำลังงามมากๆเลยตอนนี้ เบิ่งจ้ะก็มีผึ้งมีหยังมาตอมเนาะ อาต้อยเบิ่งธรรมชาติไปนำเด้อจ้ะเบิ่ง ลูกชายผู้น้อยอาต้อยแล้วถ่ายวิดีโอเราเราหมดจักกะจังหวะนั่นนะเพื่อนๆ อาต้อยก็เลยต้องเอามาถือเอง นี่เลยนี่เลย งามงามเพิ่น ลูกคนมาเก็บน้ำเพื่อนๆเพิ่นย่านแมลงแต่ก็ฝืนมากับแม่เด้อผู้น้อยคุณพ่อบ่ให้ออกมามื้อนี้คุณพ่อเหนื่อยมาหลายครั้งก็อาต้อยแล้วเนาะ ยอดอวบจะว่าหันไปเจอมองว่าหันยอดมันบ่อวบปานใดจ้ะ พามาอีกหม่องนึง ยอดกำลังเก็บเลยจ้ะ ผักเสี้ยนป่าลูกคนสิไปย่างเล่นน้ำนะเดี๋ยวอีกบึดนึงโอ้ยเพื่อนๆอาต้อย อยากโยนขาตั้งกล้องอันนี้ถิ่มได้ทำไมนะลูกซื้อมาให้นี่ มันหงุดหงิดจ้ะมันมักหันหนี อาต้อยมักใส่แบบถึกๆนะนะ นี่ย่ามาต่อยหันใส่มือมันบ่หันตามนะจ๊ะ ยอดงามงามเพื่อนๆเบิ่ง โซโคตร เบิ่งเพื่อน นี่แต่ต้นใหญ่ๆเพื่อนๆยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ปีนขึ้นโคกมาเก็บเลยเด้อนี่ ยอดอ่อนๆขนาดนี้กำลังกินเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าต่อยหงายเงือบไปแต่กล้องหงายแม่นต่อยหงายเงือบเด้อ เก็บโยนเก็บโยนเด้อต่อยนี่ เดี๋ยวถอยหลังไปเก็บจ้ะ งามงามเพื่อนๆ นี่จ้าต่อยได้เต็มตะกร้าแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ๋าเห็นไหมจ้าอะไรนี่ นี่ยอดผักเสี้ยนจ้ะผักเสี้ยนป่าจ้ะป่าในเยอรมันเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะช่วงนี้ก็กำลังออกยอดงามมากและกำลังออกดอกเนาะ อาต้อยก็จะมาคั้นส้มจ้ะ คั้นผักส้มนั่นเองเด้อจ้ะเด้อวันนี้ทั้งไทยทั้งอีสานรวมกันจ้ะนี่จ้ะเครื่องก็จะมีอะไรบ้างมี มีเกลือจ้ะใครมีเกลือเม็ดก็ใช้เกลือเม็ดเนาะแล้วก็มีน้ำซาวข้าวจ้ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคั้นกันเลยจ้ะก่อนอื่นใส่เกลือลงไปเลยจ้ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มเนาะเพราะเดี๋ยวเราคั้นเสร็จเราก็จะต้องมาล้างเขาออกอยู่ดีจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือไปแล้วก็จะขยำจ้ะ แรกๆจะขยำยากนิดนึงจ้ะ ขยำจนต้นเขาอ่อนเลยจะอ่อนปวกเปียกเลย นี่ขยำเข้าไปบีบมันเข้าไป โอ้ยเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> บีบมันเข้าไปพะนะ ใช้เวลาหน่อยจ้ะ ตอนเราไปเก็บเราก็ต้องสังเกตดูด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเผื่อมันมีผักอย่างอื่นแปลกปลอมเข้ามานะตอนล้างเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกดูทีละยอดละยอดเลยจ้ะ เผื่อผักบางชนิดที่เรากินไม่ได้แล้วมันอาจจะมีสารสารพิษหรืออาจจะมีพิษเนาะ โหกว่าจะคั้นกระมังนี่เสร็จกล้ามาต้อยขึ้นแน่ๆจ้ะ ย่องกลับไปเพื่อนๆจ้ะ หรือถ้าเพื่อนๆบางคนอาจจะว่ามันจะยากหน่อยก็จะใช้น้ำผสมลงไปด้วยก็ได้จ้ะ นี่อาต้อยคั้นไปน้ำเขาก็เริ่มออกแล้วจ้ะ แล้วต่อยเดี๋ยวเพิ่มอีกที่ขั้นในเบิร์ดเลยจ้ะเพราะว่าต่อยเก็บมาไอ้ แค่นี้กับขั้นแค่นี้ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ใส่ไปอีกสุดท้ายแล้วจ้ะ พอคั่นไปมันก็ยุบเนาะจ้ะเนาะ เติมเกลือลงไปอีกหน่อยจ้ะ มาข้ามหมวดหมู่ไทยมั่งจ้ะ <laughs> กลัวเดี๋ยวมีมีมีน้องหลายคนอยู่เขาฟังภาษาอีสานไม่ค่อยเข้าใจเนาะแต่เขาก็มาดูอาต้อยจนจบคลิปนะมาดูของอาต้อยทุกคลิปด้วยซ้ำ ทำคลิปนี่ทำเอาใจน้องๆเลยนะเนี่ยทั้งไทยทั้งอีสานเลยจ้ะ เนี่ยเราต้องคั้นจ้ะคั้นจนเขาจนเขานุ่มเลยจ้ะถ้าไม่นุ่มนะหนึ่งมันจะขึ้นราแล้วมันจะเน่าจ้ะมันจะไม่ไม่เป็นส้มผักให้เรา ลูกแม่ค้าเก่านะเนี่ย ของอะไรที่อาต้อยทำไม่เป็นนะบางทีเราก็มาเรียนรู้ทางพี่ยูเนาะมาดูก็ทำบางครั้งของต่างชาติอาต้อยไปดูนะอาต้อยไม่ต้องเข้าใจภาษาเขาหรอกแต่ดูว่าเขาใส่อะไรมั่งทำแบบไหนแล้วก็มาทำตามเขาได้แล้วจ้ะ แล้วก็จะคั้นจนเขานิ่มเลยจ้ะ เนี่ยน้ำเหม็นเขียวออกเยอะมาก ขนาดอาต้อยใส่แว่นตานะกลิ่นมันยังเข้าตาแสบตานิดๆเลยจ้ะ เป็นมันก็จะมีกลิ่นเหมือนกระเทียมนิดๆจ้ะ เนี่ยก้านอันไหนที่เขาแก่ก็จะไม่อ่อนจ้ะเราก็เลือกทิ้งนะจ๊ะเนาะ ฉุนขึ้นจมูกเลยจ้ะ วันนี้อาต้อยเปลี่ยนใจแล้วว่าจะใช้กับน้ำซาวข้าวไม่ใช้แล้วจ้ะเพราะว่าน้ำซาวข้าวไม่พอจ้ะ อาต้อยจะทำเป็นสูตรใช้ข้าวสุกใส่เอาเนาะจ้ะเนาะ มาได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้างกันจ้ะ ล้างจนก็หายเหม็นเขียวเลยจ้ะจนน้ำเขาใส นี่จ้ะที่เราล้างจนสะอาดแล้วจ้ะ อาต้อยล้างไปตั้งห้าหกน้ำจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมเกลือเลยจ้ะเกลือกะเอาจ้ะ อาต้อยจะกะไว้ประมาณ สักสามช้อนก่อนเนาะสามช้อนโต๊ะประมาณนี้ อาต้อยก็จะใส่พ่อใหญ่ชูลงไปด้วยจ้ะใครชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะจ๊ะประมาณนี้จ้ะพ่อใหญ่ชู เสร็จแล้วอาต้อยก็จะใส่ข้าวจ้ะ น้ำซาวข้าวอาต้อยไม่พอดูแล้วน้ำซาวข้าวไม่พอแน่นอนจ้ะ ใช้ข้าวสวยใส่อันนี้อาต้อยแช่น้ำไว้แล้วจ้ะ ใส่น้ำไปด้วยเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะขยำจ้ะ น้ำซาวข้าวอาต้อยน้อย ที่จริงดองผักเสี้ยนสูตรใส่ข้าวสุกอย่างนี้จะอร่อยจ้ะ อยู่เมืองไทยมีแต่ซื้อกินเนาะเพื่อนๆเนาะ มาอยู่นี่อะไรก็ต้องทำกินเองหมดทุกอย่างเลยจ้ะ แต่ถ้ามีคนทำขายอาต้อยก็ซื้อ อือหือหอม เมื่อกี้ตอนล้างแสบตานิดๆจ้ะเพราะว่ากลิ่นกระเทียมก็ออกเนาะไอ้ต้นอะไรนะเอ้ยลืมชื่อแค่ผักเสี้ยนเยอรมันเนี่ย คั้นแล้วเดี๋ยวเราชิมรสกันเอาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเค็มมากไปมันก็จะโอ้กลายเป็นเค็มไปเลยจ้ะ กว่าจะเปรี้ยวก็หลายวันจ้ะ คั้นจนน้ำเขาออกจ้ะล่ะเดี๋ยวเราไปใส่โหลแล้วน้ำเขาก็สิออกมาเองได้จ้ะเด้อ ถ้าสูตรแบบเฮ็ดข้าวแนวนี้อาต้อยก็คิดว่าต้องประมาณสิบกว่ามื้อจ้ะแต่สูตรน้ำซาวข้าวมื้อนั้นมันเป็นเร็วเพราะหยังพอต้อยตั้งไว้ตรงอันเครื่องทำความร้อนเนาะจ้ะเนาะ คั้นไปอีกจ้ะอย่ารำคาญอาต้อยเด้อจ้ะ คือสิว่าอาต้อยเว้าหลายอะนะจ้ะ แต่อาต้อยก็ใส่ที่ปิดปากอยู่เด้อนี่น้ำน้ำลายบ่กระเด็นดอกจ้ะ ใส่เป็นเม็ดผ้าปิดไว้จ้ะ พยายามให้เขาก็เขาทั่วถึงกันเลยจ้ะ เพราะเฮาสิเฮ็ดกับข้าวหยังทุกอย่างเนาะเพื่อนๆถ้าเฮาใส่ใจลงไปในการทำนี่ ของหยังออกมามันก็แซ่บเด้อจ้ะ คั้นไปฟังอาต้อยคุยไปนำเพื่อนอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ เห็นบอกเก็บมาปุ๊บอาต้อยก็มาคั้นส้มผักให้ให้เพื่อนๆเบิ่งกันเลยจ้ะ โอเคจ้ะ ส่ำนี้กำลังดีแล้วนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดการอัดใส่กระปุกกันจ้ะ ยัดใส่ให้แน่นเลยเด้อเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวน้ำเขาก็ออกมาเองเด้อจ้าบ่ต้องตกใจว่าเป็นหยังมันคือแข็ง น้ำก็ใส่ไปนำจ้ะ นี่จะเอาต้อยเสือมาตั้งไว้ตรงนี้เด้อจ้ะตั้งเอาความร้อนเขานะจ้ะเนาะ อีกประมาณสิบกว่ามื้อเนาะเราก็จะได้กินพร้อมกันแล้วจ้ะเพื่อนๆ ผักเสี้ยนดองเราก็ครบสิบมื้อแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า เราก็มาเปิดชิมกันเนาะจ้ะเนาะต้องระวังจ้ะโอ้ยลมมันดันลมดันปึ๊ด จ้ะเพื่อนๆจ๋าตาแซ่บบ่เบิ่งโอ้ยสีสันเขาสิบวันเด้อจ้ะนี่ จะเปิดอันนี้อีกจ้ะมันคือกันล่ะจ้ะที่อาต้อยดอง โอ้เสียงลมออก นี่ น่ากินบ่เพื่อนๆจ๋าเบิ่งเบิ่ง ตาแซ่บเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวอาต้อยหั่นแนวนี้เนาะ เดี๋ยวต้อยสิชิมให้เบิ่งจ้ะว่า สิบมื้อรสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะมาชิมพร้อมเพื่อนๆเลยเด้นี่ มันคือกันทั้งสองกระปุกเลยจ้ะจ้ะต้อยชิมกระปุกนี่เนาะ นี่สีสันเขางามๆเพื่อนๆเบิ่ง อืม ส้มจ้ะ อืมส้มแซ่บ เอาต่อไปใส่น้ำเส้าขาวเลยจ้ะ อันนี้ต่อยแอบใส่พริกดองไปน้ำเนาะจ้ะเนาะ ลองจะเอาต่อยใส่บ้าง สีก็งามบ่เพื่อนๆส้มแซ่บแล้วจ้ะสิบมื้อเนาะ ว่าไปลองทำกันเบิ่งได้จ้ะเพื่อนๆจ้า ชิมอีกก่อนจ้ะ คันใส่ก็เข่าซุปเนี่ยโอ้ถูกใจอร่อยหลายจ้ะอืม แซ่บ ถ้ามากินนี่อย่าลืมด้วยจ้ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยนำด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะจ้ะอยู่ดีมีสุขใจเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า